ก็โอเคด้วยนะทุกท่านก็อยู่กับช่อง Hero นะ วันนี้จะมารีวิวชุด โอ้สวยเนาะโอ้สวยนะทุกคนแบบ บอกยังไงดีอะชุดใหม่อะก็สุ่มมาได้อะคุณก็ไม่ได้สุ่มหรอกนานตั้งนานแล้ว ก็ไหนๆแล้วก็ เอามาแตะเลยนะทุกคน Lucky Royale นี่ ตรงนี้นะทุกท่านเห็นไหมนี่ Go Royale และการันตีทุกสามสิบถึงจะได้นะ ก็ได้หมดแล้วนะได้หมดละก็ นี่เลยนะต้องใช้เงินหมุนนะก็หมุนหมดเรียบร้อย นี่ไงมีตั้งร้อยแท่งเลยเห็นไหมตรงเนี้ย มีเป็นร้อยอ่ะแต่ไม่หมุนนะมันเหลือนะครับทุกคน นี่มีทั้งหมวกมีทั้งกระโปรงกระเป๋ามีหมดนะมีหมดมีหมดมีหมดแล้วเพราะว่ามันมีอยู่แล้วนะครับมี มันมาตั้งนานละผมเพิ่งมารีวิวไงทุกคนเนาะเหลืออีกห้าห้าวันนะครับ ก็ชุดประมาณนี้เลยแต่งให้มันดูแบบแวบๆหน่อย อืม เนี่ยแล้วผมก็จะโชว์ให้ดูว่ากระเป๋าเป็นไงก็เจอกันในเกมเลย let's go มามาดู นี่คือชุดของคุณอูซุยนะนี่เลย นี่ในกระเป๋าดูกระเป๋า ดีไหม เห็นไหมเห็นไหม มาดูนี่นี่นี่กระเป๋านะนี่นี่เวลสาม ดีมากกระเป๋าดีเห็นไหมเล่นได้แน่นอน ป่ะทุกคน ชุดคุณอูซุยนะมันต้องมีคาตานะด้วยแต่ว่าคุณอูซุยพามาถือปืนนะมาดูกันเป็นยังไง ครั้งแรกนะลงที่ดีๆเลย นะลงที่ดีๆนะอยู่ในโหมดจัดอันดับด้วยมา ตรงนี้แหละมันเหมาะ ตรงนี้แหละมันเหมาะทุกท่านลงไปเลย อ๋อมีคนลงข้างด้วยที่อื่นไม่ลงใช่ไหมจะลงตามผมเลยว่างั้นไอ้หนุ่มนี่ไม่ไหวเลยแรงรถต้นเกมแน่ทุกคน แรงรถต้นเกมแน่เลยไม่จริงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมันจะเอาจริงเหรอเฮ้ย คือไม่มีที่ไปแล้วอ่ะไอ้หนุ่ม มันมีอยู่มันมีอยู่มันก็ต้องหนีไง เราจะไปโอ้โหเยอะนะ นั่นนะผมเห็นรถเป็นคันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเดินแฟลชเลย รีบเลย ด่วนจี๊ด ขับรถไป ตายคารถชัวร์ดูจากทรง มันเอาผมไม่รอดแน่นอนเลย ขับรถหนีดิมรออะไรโอ้เกือบตาย ขับรถด่วน โอ้โห เอากลับให้รอดมีปืนแล้วใหญ่นะมีปืนแล้วเล่นใหญ่เลยหนุ่ม เกือบไปแล้วปืนดรอปไหมปืน โอ้โหปืนอยู่ไหนน้อยหนุ่ม เฮ้ยมันไม่มีปืนว่ะ มันก็ไม่ใช่แล้วไอ้หนุ่ม รถควันขึ้นขโมง เราต้องไปจุดนี้ไป ถามก่อนไปไงรถมันจะพังแล้วเนี่ย มันตามล่าแน่นอนในนั่นอ่ะมันไม่หยุดแน่ ปิดก่อนเดี๋ยวมันมา ไปได้ไววิ่งได้วิ่ง ไปก่อน ไม่มีปืนเฉยๆอย่าเพิ่งเล่น ต่อเลยมา โอ้โหเกือบไม่รอด เสียงบั๊กแน่นอน มา ถามว่ามีคนไหม มีเยอะ นั่นไงมันวิ่งผ่านตรงนั้นแรก บ้านหน้าน่าจะมีหวังนะบ้านข้างหน้า ตอนนี้เหลือสี่สิบหกโคตรตึงนะ ตึงสุดๆตึงมากๆเลย เนี่ยไปเลย ยิงกันก็ยิงไป ปืนปืน หาปืนก่อนไม่มีดอกอะไรเลยครับโห นั่นไงมันสแกนผมละ มันรู้ว่าอยู่ไหนไง มันรู้ไง แต่ถามก่อนว่ามีปืนไหม ไม่มี ใจเย็นเถอะอย่าเพิ่งมาตามอ่ะ แค่นั้นแหละ ไม่หยุด ชิงเลย ชิงเลยมา ชิงเลย ไม่ต้องมา อืม นั่นไง นั่นไง ว่าแล้วมันยิง ว่าแล้วมันยิง เผลอไม่ได้ มันไล่เก็บอะ ไต่ขอบไปเลยหนุ่มไต่ขอบ เออ นั่นแหละ นี่ มาพักตรงนี้ก่อน นี่ไง ชุดเทนเคนเนี่ยทุกคน ขนาดปรับภาพต่ำมัน ทู ดี โอ้โห เก็บความ ทู ดี ไว้นะ นี่กระโปรงกระเป๋า ครบ ครบเซต เวลหนึ่งอยู่เลย กระเป๋าเวลหนึ่งอยู่เลยทุกคน เอาเวลสองเหรอ จำไม่ได้ โอ้โห มา ชุดเทนเคนมาสุดยอดเลยมา อื้อหือ ลุยต่อ ปืนยังไม่มีจะลุยกับใครได้เนี่ย ขับรถไปเรื่อยๆ ถามว่ามีคนไหม เยอะเลยนะครับ ไม่ได้เยอะเลย โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เอาดิฟ ดิฟ ดิฟ เฉย งง ขับมาขอบขอบแมปแล้วอะนะ มันต้องไม่มีแน่นอนงานเนี้ย ผมพูดแค่นั้นแหละ ปึ๊บ โอ้โหสารนี้มันยังไกล มันจะมาตามก็สุดแล้วอะ อย่านะ ไอ้หนุ่มขอแค่นั้นแหละ โอ้โห เกราะเวลหนึ่งจะสู้ใครได้ มา เว้ยโทก้อน ออกมาแต่เล่นไม่เป็นก็จบเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร ดาบพิฆาตศูนย์ต้องมีคาตานะแต่ไม่มีนะ โอ้โห มา โอ้ยเฮ้ยมันมันมันยิง แรงเกินติดมาร์กเลยโมโคมาลองชัวร์อย่างเงี้ย นะ มันดันมันละ นั้นรออะไรล่ะครับ จะนอนทำไมละตีวิ่งดิ เป็นตะคริวสองวิเหรอ เอ้า งงดิ การเป็นตะคริวครั้งนี้เล่นเกมไม่ออก ไม่ต้องเล่นเก่ง ขอแค่อยู่นานๆพอ มันไล่เก็บผมนะจังหวะเนี้ย มันไล่เก็บผมแล้ว มันเล่นใหญ่ไง ตะคริวแบบเนี้ย ไม่มีฟื้นฟูจบเลย อะไรก็หนีหนีอย่างเงี้ยชีวิตนี้ ปึ๊บ การคำนวณครั้งนี้ ปึ๊บ วิ่ง ไปตามล่าไม่เลิกด้วยไอ้หนุ่ม ตายเลย โอ้โห